ผมสงสัยอยู่แล้วครับว่าทำไมทำไมนะ ชาวนาแท้ๆนะฮะชาวนาคนเก่งของเรานะครับ ที่ไม่เก่งออนไลน์ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะ ไม่เก่งภาษาต่างประเทศแต่มีธุรกิจโกอินเตอร์ได้ และคนนี้มาแรงแซงโค้ง มากๆนะครับ เพิ่งเริ่มต้นเรียนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี่เองเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห มีความชำนาญการในการทำธุรกิจออนไลน์อย่างมากๆเลยนะครับหนุ่มหล่อจากวิเศษชัยชาญอ่างทองนะครับ การศึกษานะครับ ธรรมดาเนาะแต่ความคิดความอ่านนั้นไม่ธรรมดาเลยนะฮะนะครับทำงานเป็นอาชีพเลยนะครับ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ หลังจากที่มุมานะทำงานหนักนะฮะและสุดท้ายก็มาเจอ โฟร์ ซี ของตัวเองเนี่ยนะครับ โอ้โห เครื่องเติบโตครับ และวันนี้ชั่วโมงนี้นะฮะก็กลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงของเรานะฮะในเชิงของการทำธุรกิจ international นะครับต้อนรับนะฮะหนุ่มหล่อคนนี้ครับอ่าคุณสมชายโสภาหรือคุณแดงดอนลานนั่นเองนะครับ โอเคท่านแดงพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านประธานให้โอกาสได้มาได้คุยเนาะ ก็ จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เอ่อ เหนือความเหนือความคาดหมายในการทำธุรกิจ ที่เราจะสามารถไปในต่างประเทศได้ เพราะเดิมเราก็เป็นแค่ชาวนาธรรมดานี่เอง เริ่มต้นก็ทำนาแล้วก็ เอ่อที่บ้านก็ฐานะ ก็ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่อนข้างยากจนก็จึงได้เรียนแค่ชั้นป .หก แต่ว่ามีความคิดอยู่ ในช่วงที่เราทำนาเนี่ยเราก็มีความคิดว่าเออ ทำไมเราทำแล้ว เวลาเราขายเนี่ย ให้พ่อค้ามาตีราคา มันก็เป็นความคิดฝังใจมาตั้งแต่เด็กเนาะ ผมก็เลยไปฝึกงานทำเกี่ยวกับ ช่าง มีทั้ง คือเป็นคนที่แบบเรียนรู้ชอบชอบในเรื่องกลไกแล้วก็เครื่องยนต์อะไรประมาณนี้ ก็เคยไปเปิดอู่อยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ก็วนเวียนมาทำนาอยู่ประมาณหนึ่ง ก็เคย คือก็ทำมาหลายอย่างเนาะ ทั้งในเรื่องทำนาเนี่ยทำหลายอย่างมาก ตั้งแต่เริ่มสมัยก่อนก็มีเกี่ยวข้าวก็เคยรับจ้างดำนาเคยรับจ้าง หาบข้าวหอบข้าวอะไรเนี่ยถ้าคนเก่าๆจะรู้ แล้วก็มาอยู่ ก็คือช่วงช่วงที่เราทำเนี่ยเราก็ หาหาธุรกิจไป อยู่พอสมควรก็ ก็เคยทำกับธุรกิจแอมเวย์เหมือนกันเคยทำอยู่สัก ประมาณประมาณปีสามแปด แต่ไปได้ไม่ไกล ก็ เหมือนแบบไม่สำเร็จเนาะด้วยความที่เราอาจจะ มีความสามารถที่ไม่พอหรืออะไรหรือแต่ก็ยังรู้สึกว่าชอบในธุรกิจเครือข่ายอยู่ ก็แต่ก็คิดว่ามันไม่เหมาะกับเราเพราะว่าเราเป็นแค่ อ่าเกษตรกรมีความรู้แค่นิดเดียวเองภาษาก็ไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ในเรื่อง connection เราก็ไม่มี คือเป็นเกษตรกรเนี่ยเรื่องเหมือนแบบ เราอาจจะคิดด้อยค่าตัวเองว่าเออมันไม่สามารถที่จะไปพูดคุยกับใครได้ ทำให้มาสมัครเป็นสมาชิกอะไรเงี้ยก็เลย เออ เหมือนแบบเลิกล้มไปกับไอ้ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่เคยมองเลย แล้วก็มาทำนาจน ก็ประสบความสำเร็จในการทำนาก็ขยายไปได้ประมาณร้อยร้อยสี่สิบกว่าไร่ก็คือแบบ ทำเพิ่มไปเรื่อยแล้วก็มีเครื่องมือมีรถเกี่ยวมีอะไร มีรถเกี่ยวข้าว แล้วก็มาซื้อโดรนอะไรเนี่ยคือเครื่องมือทำนาเนี่ยมีครบทุกอย่าง แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่อีกเรื่องราคา ปัจจุบันนี้ก็โอ้ แย่มากราคา เรียกว่าเงินหาย รอบนี้หายไปหลายแสน เพราะว่าเรื่องราคาเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันมีปัญหาในในอยู่ตลอดเวลาเนี่ยชาวนาเนี่ยไม่เคยไม่เคยที่จะมี เรียกอะไรลืมตาอ้าปากได้กับ คือเหมือนแบบจะมีราคาที่ดีขึ้นมาก็ไม่เกินสองปีจากนั้นก็จะราคาก็จะตกเนี่ยนี่นี่ก็เข้าวงวัฏจักรเหมือนเดิมแต่ว่าแย่กว่าเดิมคือราคาตกต่ำมาก ต้นทุนสูง ก็ได้มาใช้ ก็เลยได้มาเจออ่า โฟทีเนี่ยเมื่อประมาณสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยก็เลยใช้ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการใช้ ตอนที่สมัครวันแรกผมก็ไม่ ไม่ได้คิดที่จะทำนะ <laughs> แบบ ก็สินค้าดีก็ใช้แค่นั้นเองไม่ได้คิดว่าเราจะมาทำธุรกิจอะไร ก็คิดว่า โฟร์ที ก็คือ โฟร์ที อ่ะมันก็ไม่ เราอาจจะมองตอนนั้นเราวิสัยทัศน์อาจจะมองไม่เห็นว่ามันคือ เอ่อเป็นธุรกิจได้ก็มองแค่ว่า โฟร์ที ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เราใช้กับในเรื่องการทำไร่ทำนาอะไรเงี้ย อาจจะเป็น อ่าอาหารเสริมพืชอะไรสักสักชนิดหนึ่ง แต่ว่าด้วยความ ที่อาจารย์โอ๊กเนาะ ที่เป็นผู้แนะนำแก มีความสามารถที่จะผลักดันให้ผมเนี่ย ได้ก้าวขึ้นมาเป็นนักธุรกิจก็คือเปิดโอกาสแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ เขาก็จะเชิญเข้าไปศึกษาเรื่อง เอ่อผลิตภัณฑ์ว่าโฟทีทำมาจากอะไร ทำไมถึงได้ผลดีผมผมก็จะใช้แล้วก็พิจารณาด้วยก็ปรากฏว่ามันก็ประสบความสำเร็จในการใช้ แล้วก็ไปแนะนำคนอื่น ก็คือทำทำ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็คือแนะนำคนอื่น เราทำนาข้างๆเห็นก็เอาไปใช้ ก็ทำที่อาจารย์สอนตามที่อาจารย์สอนแล้วก็มีการเข้าคอร์สต่างๆเนี่ยอาจารย์จะ หลอกล่อให้เข้าคอร์ส ก็โอเคนะก็เข้าหลายคอร์สอยู่มันก็เลยกลายเป็นความรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในการทำ ในประเทศไทยก็ ก็ได้ตำแหน่ง Director ก็ภูมิใจที่ เอ่อเกษตรกรคนหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้แล้วก็ได้ทริปท่องเที่ยวต่างๆก็ เอ่อก็มีความสุขกับการท่องเที่ยวกับ เอ โฟ เอส เพราะว่า ทุกอย่างท่านประธานจะเตรียมไว้ให้หมด ก็เลย พูดถึงมัน เอ่อลักษณะที่ว่าเราไม่เคยได้เที่ยวแบบนี้ไง
แล้วที่พี่แดงครับแล้วพี่แดงไปเที่ยวพี่แดงไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วที่ที่คิดว่าชอบที่สุดครับหนึ่งสองสามนะพี่นะครับ
อย่างไปเที่ยวกับ ที่อยู่ใน เอ โฟ เอส เหรอ
นะครับผม
ก็ประทับใจทุกทริปนะทั้งเชียงรายทั้งไปลาวไปเวียดนามนี่ ผมก็ไปอยู่ประมาณห้าหกทริปเนาะ
อืมครับ
เอ่อมีบางบางทริปที่อาจจะติดติดภารกิจบ้างหรือทำไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยมันมีเป็นช่วงเวลาเนาะผมก็เข้าใจว่าธุรกิจอ่ะมันมีขึ้นมีลงเนาะ จังหวะของธุรกิจ ก็ประทับใจกับ การต้อนรับของบริษัทเราเรื่องการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็ก็หนึ่งส่วนหนึ่ง
ดีเลยครับดีเลยครับนะครับ
ก็ แล้วก็ มา มาช่วงหนึ่งมันก็มีซบเซาอยู่บ้าง แล้วก็มาช่วงเนี้ยช่วงที่เป็นเอ่อผมมาเรียนออนไลน์เนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นความ ความต้องการผมตั้งแต่แรกนะไอออนไลน์เนี่ยที่เข้ามาเนี่ย ก็คือผมจะเป็นคนที่ไม่มีเวลาเยอะไงแต่ว่าผมจะอยู่กับมือถือเยอะแต่ว่าการเดินทางอะไรเงี้ยอย่างทำออนไลน์บ้านเราเนี่ยไอ้ยทำออฟไลน์เนี่ยเราต้องมีการประชุมเดินทางเราต้องทิ้งงานไปอะไรเงี้ยมันคือ มันก็เป็นอุปสรรคอยู่แต่ว่าใจลึกๆชอบออนไลน์ เพราะว่าเราทำได้ทุกที่ทุกเวลาใช่ไหม ก็เลยมาเรียนกับ ที่เรียนเอ่อเมื่อวันที่เก้าเนาะเริ่มวันที่เก้า ก็ ภาษาอังกฤษก็พอใช้แปลเอาใช้ ระบบไอ ของ Google นะแปลเอาแล้วก็ แต่ก็มีที่มีคือตื่นเต้นตรงที่ว่ามีคน ทักเยอะแล้วก็ มีคนสมัคร ตอนนี้ ผมว่าเอ่อ ประมาณสิบ ถึงสิบห้าคนแล้ว แล้วก็มี frontline ลงไปแล้ว
ถึงตอนนี้เนี่ย มีคนลูกทีมติดตัวท่านแดงใช่ไหมท่านแดงครับอ่าสิบห้าคนแล้วเหรอครับตอนนี้โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
ประมาณนั้นแล้วก็มี แล้วก็มี จี สอง แล้ว เริ่มเกิด จี สอง แล้ว
จี หนึ่ง สิบห้าแล้วมี จี สอง ด้วยนะครับ แล้วท่าน
สอง
ผมจำได้ว่าภาษาอังกฤษท่านไม่ดี่ท่านท่านทำได้ยังไงฮะเนี่ยครับช่วยแชร์หน่อยครับผม
ลงไปแต ก็ใช้แปลไม่มีอะไรครับ ก็พูดได้ นิดๆหน่อยๆ แล้วก็บอกเขาว่า อ่าผมพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง แต่สามารถที่จะ
โอ้
เขียนได้
อืม
โดยการแปลอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือพอตอนนี้เริ่มจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น
แล้ว อืม
เพราะว่า อ่าพัฒนาการเราก็ ค่อยๆศึกษาไป ก็สามารถพูดคุยกันแบบ
อ่า
พอรู้เรื่อง คุณจะเข้าออฟฟิศใช่ไหม
อ่า
เออ
เออเออ
อย่าลืมบอกเขานะว่าติดต่อผมเป็นผู้แนะนำอะไรเงี้ยมันก็
เออ
พูดได้นิดหน่อย
ครับ
ก็ จริงๆ มันอยู่ที่ระบบเนาะ
อืม
ระบบก็คืออย่างบริษัทเนี่ยมีระบบรองรับเรื่อง เอ่อออฟฟิศอยู่ที่ไนจีเรียแล้วก็พอดีมีเพจ เพจ Facebook แล้วก็เอ่อในตัว WhatsApp เนี่ย คือการการใช้ WhatsApp มันมันมันมีเครื่องมือให้เราเรียนรู้เยอะ
อืม
ก็ประสบความสำเร็จกับกับตรงเนี้ยเพราะว่าช่วงเวลาแค่ ยังไม่ถึงสองเดือนเนาะ เดือนเศษๆผมสามารถที่คือเหมือนสปอนเซอร์คนไทยเนี่ยยังยากเลย
อ่า คุณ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 แดงเรียนวันที่สิบเอ็ดมีนาคุณแดงครับสิบเอ็ดมีนาสิบเอ็ด
ใช่ใช่
เมษาเนี่ยแล้วก็คือตอนนี้เดี๋ยวมันหนึ่งเดือนกับสิบเก้าวันฮะตอนนี้ฮะหนึ่งเดือนกับประมาณไม่ถึงสามสัปดาห์ครับ
ใช่
โอ้โห
ใช่แต่ว่ามันมีทีมงานสมัครเข้ามา
สี่ ก็ประมาณเจ็ดสัปดาห์เนาะนะครับ ครับ
ครับ
อืมแล้วพอเขา
ตอนแรกก็
ครั้งแรกที่ได้คุยกับฝรั่งเนี่ยตอนที่เขาทักมาเนี่ยตอนครั้งแรกอะนะลองย้อนคิดซิรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นแต่ว่าคือ เราก็ใช้เขาเรียกอะไรนะข้อความด่วน ในเซฟรีพายก็คือใช้ข้อความด่วนแหละผมก็มีแต่งนิดหน่อยไม่ได้ใช้เยอะ
อ่า
ไม่ได้ก็คือใช้ข้อความเลยที่อาจารย์แนะนำมาใช้ข้อความนี้ข้อความนี้ข้อความนี้มันอยู่ที่เรา
ครับ
เลือกข้อความไปตอบแค่นั้นเอง แต่ก็มีคนสมัคร
อืม ก็อย่า
บางคนไม่ไว้ใจ บางคนก็ไม่ไว้ใจก็เข้าออฟฟิศเลย
ครับ
ประมาณห้าสิบห้าสิบที่ที่จะเข้าออฟฟิศเองกับ
ครับ เออ
อ่าออนไลน์ ก็คือบางคนก็โอนเข้าออฟฟิศเลย
อืม
เขา เขาเชื่อมั่น เชื่อมั่นเราเราเราอาจจะส่งพวกวิดีโอ ถ่ายคู่กับเอ่ออีเบียม
อืม
อันนี้มีประโยชน์เยอะนะ แล้วก็ถ่ายคู่กับท่านท่านประธานครับ
โอ้ นะครับ ครับ
แล้วก็ไอตอนที่สัมภาษณ์อะไรเนี่ย
หมายถึงวิดีโอที่อ่าคุณแดงถ่ายกับอีเบียมหรือถ่ายกับผมนี่มีประโยชน์เลยครับใช่ไหมครับ
ใช่มีประโยชน์มากครับ
ครับ
ก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นงานสร้างภาพนั่นแหละ
อืมให้เขามั่นใจเราเนาะ
ก็คือใช่ความมั่นใจแล้วก็บางครั้งก็ผมอยู่ทุ่งนาผมเกี่ยวข้าวบินโดรนอะไรเงี้ยผมก็จะวิดีโอคอลให้ดูเลยเนี่ยผมทำอยู่เงี้ยมันก็เปิด
อืม อืม
มันก็อาจจะเกิดความเชื่อมั่นว่าเออมันมีตัวตนจริงบางคนก็ คุณ เอ่อคุณเป็นพวก มิจฉาชีพหรือเปล่าสแกมเมอร์ผมโทรเลย
เออ เออ
ผมจะโทรเลย
อ้าวท่านอังกฤษไม่ได้โทรไปแล้วไงต่อวะ
ผม ก็ บอกฮัลโหล I from Thailand
เออ
I have office in Nigeria อะไรประมาณนี้
เออ เออ แล้วไงต่อไงต่อไงต่อ and then
ก็เขาเขาก็ก็แนะนำผมชื่อเอ่อ my name สมชายโสภาอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
แล้วเขาก็จะบอกโอเคโอเคโอเค บอกว่า
เออ
you can write you can messenger line โอเคเขาก็โอเคแล้วก็พิมพ์แล้วก็พิมพ์คุยกันประมาณเนี้ย
เออ อ๋อคือเรียกว่าโทรศัพท์ไปทักเล็กน้อยเพราะว่ามันพูดมากเขาฟังไม่ทันเนาะจากนั้นก็มามามาพิมพ์ต่อใช่ไหมคุณแดงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่บางคนก็โทรมาเลย
อืมครับ
โทรมาโทร จะโทรมาช่วงดึกอะประมาณตีหนึ่งตีสองนี่แหละ โทรมาก็รับ
<laughs> ครับ
ก็โอก็โอเคก็คุยกัน ก็ประมาณเนี้ยโอเค
อืม
แนะนำชื่อผมชื่อสมชายโสภาอะไรประมาณนี้แล้วก็
เออ เออ
อยู่
เออ
สามารถพิมพ์มาได้นะ you can write อ่า messenger โอเค
เออ
I
เออ
have Google Translate อะไรประมาณนี้ผมก็จะพูดประมาณเนี้ย
อ่า โอ้โห เยี่ยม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 สุดท้ายก็สื่อสารจนเรียบร้อยแล้วก็ก็สนใจและปิดสมัครกันได้เลยเนาะใช่ไหมครับ
เออจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ ท่านประธานไออย่างสมมุติว่าเราคุยเนี่ยลูกค้าตั้งแต่ที่เรา มันจะย้อนกลับคือเขาอาจจะคุยกับเราทิ้งไว้เขาจะคุยกับเราทิ้งไว้ว่าโอเค
ครับ
เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับเมื่อ
อืม
เมื่อเขาพร้อมอะไรเงี้ย
อ่าครับ
มันจะเป็นความผูกอ่าเป็นเพื่อนกันไปก็มี เนี่ยล่าสุดผมผมสมัครไปวันเนี้ยเป็นเพื่อนกัน
เออ
คุยกันมาประมาณสัก
เออ
เป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนเลยเหรอ
คุยกันมาเป็นเดือนแล้ว
โอ้โหครับ
ครับ เขาก็จะไปฟาร์มเขาจะถ่ายรูปอ่าวิดีโอให้เราดูอ่าเขาไปฟาร์มปลาไป อ่าไก่ไป มันไปดูมันเทศเอ้ยมันมัน สำปะหลังไปอะไรเงี้ยไปฟาร์มเขานะเขาก็จะถ่ายคุยกับเราแต่ไม่ยอมสมัครเป็นเดือนอะ
อืม
ก็คือกลายเป็นว่าอ่ะสนิทกันเหมือนเหมือนเหมือนปฏิสัมพันธ์ให้มันรู้จักกันไปก่อนเกิดความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ตั้งกลุ่มตอนนี้เขาตั้งกลุ่มแล้วมีอยู่ประมาณ สี่สิบคน กลุ่มของเขาเองเนี่ยที่มามาทำงานเนี่ย
โอ้ ครับ
ครับแล้วก็แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เป็นเอ่อ เป็น downline คนแรกเลยแต่เป็นผู้หญิง ตอนนี้มีกลุ่มของเขาเองเนี่ยร้อยกว่าคนละ
โอ้เหรอ
แต่ว่ายังยัง
ลูกทีม
ครับผม
คนหนึ่งที่เป็นไนจีเรียใช่ไหมครับมีเขามีกลุ่มเป็นล็อกเลยเหรอโอ้ว้าวนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ครับ
แต่เขาก็พูดคุยกันแต่เราเรา ผมเคยโพสต์บางอย่างไปเนี่ยบางทีแบบ เขาบอกว่าเขาขอจัดการเองเขาเอาอยู่
เออ เออ
ไม่เอ่อ เขาไม่อยากให้เราไปยุ่งในกลุ่มนั้น
อ่าครับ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 
แต่เราดูได้แต่เราดูได้แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณจะโพสต์อะไรคุณต้องปรึกษาฉันก่อน
อ่าครับ
อ่าก็เลยก็เลยก็ยังติดตามอยู่แต่แกก็ไปซื้อเพิ่มแล้วจากตอนแรกแกซื้อแค่ซองเดียว
โอ้ หนึ่งซองกับสามหมื่นห้าเนาะหนึ่งซองนะครับ
ตอนนี้ไปซื้อเพิ่มอีก สามหมื่นห้าใช่ปีสมัครที่สามหมื่นห้าแต่ตอนนี้แกไปซื้อเพิ่มหนึ่งกล่องแล้ว
หนึ่งกล่องแล้วนะครับยินดีด้วยครับ
ใช่
อืม
ไปซื้อก็คือ
แล้วก็มีความรู้มากขึ้นแล้วเริ่มต้นดูแลลูกทีมไปด้วยเนาะใช่ไหมครับตัวนี้ตัวนี้
ใช่แต่แต่ยังแต่ยังไม่มี frontline แกยังเหมือนจะติด
อืม
ดูทรงแกเหมือนจะเป็นร้าน ร้านพวกเคมีหรืออะไรเนี่ย
อ๋อครับ
อืมแต่แกไม่ แกไม่ค่อยให้ข้อมูลเยอะแต่แกก็สมัครแบบโอนเงินมาเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับอืม
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ สมัครที่ สี่คะแนน แต่แกไปซื้อเพิ่มอีกเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง
อ่า ครับ
แล้วอ่าเพิ่งเพิ่งซื้อเมื่อวานเนี้แหละซื้อเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง
แล้วหลังจากที่เขาได้สมัครแบบสามหมื่นห้าพันไนล่าเนาะคือได้หนึ่งซองใช้เอาไปลองใช้เนี่ยฮะแล้วพอใช้ดีก็เขาก็มั่นใจมาซื้อเพิ่มกันหรือเปล่า
ครับ ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเพิ่งซื้อไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาซื้อหนึ่งกล่องน่ะอาจจะมีลูกค้าที่แบบต้องการคือคือแกก็อาจจะไปคุยแล้วก็มีลูกค้าแกก็เอาไป
อืม
เอาไปเอ่อ
ครับ
ครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งตอนนี้มี frontline แล้วมาซื้อหนึ่งกล่อง ตอนแรก เอ่อชื่อเจฟ แต่แกมีแฟนเป็นคนไทยเนาะ เอาวะไปหมด
ครับ เออ
เอ่อ แกซื้อไป แกจะสมัครที่สามหมื่นห้าแต่เปลี่ยนใจมาเป็นแสนแปด แกก็เลยโอนมาเพิ่งจะได้รับของไป วันนี้แหละแกวิดีโอมาให้ดูอยู่
อ่า
แต่ไฟนี่
ครับ
ไฟโซลาร์เซลล์ผมหมด <laughs> เห็นนะเห็นรูปอยู่เนาะ
โอ้มีหน้ามีหน้ามีหน้า
พอดี
<laughs>
ในห้องมันมืดนิดนึง ถ้าอยู่ข้างนอกมันจะมีเสียงรบกวนเยอะ
ครับ <laughs>
ก็ประมาณนี้มันคือมันทำง่ายครับ ดูแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องต่อเนื่องมีคำถามที่เอ่อเขาถามเราต้องตอบถามอะไรตอบตอบเท่านั้นไม่ตอบเยอะ
อ๋อ
เพราะตอบตอบเยอะแล้วมันจะงงครับผม
นะครับถามอะไรตอบประมาณนั้นแหละครับแล้วมีการ
ใช่
เอ่อชี้นำให้เขาเข้ามาเรียนรู้เรื่องของระบบไหมครับอ่าวันนั้นที่ผมสอนเอ่อติวเข้มเรื่องความรู้เนี่ยไม่รู้ว่ามีทีมของท่านมาฟังผมไหมครับ
เอ่อ มาประมาณสิบกว่าคน
โอ้เยี่ยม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 
แล้วก็มีคน มีคนหนึ่งได้รางวัลครับ
แล้วครับโอ้สุดยอดมาก
มีคน
สุดยอดเลย
ชื่อเอ่ออาเย อะไรนะอาเยจูเนียร์มะได้รับรางวัล
อ้าวครับชื่อจูเนียร์เหรอโอเคเลยครับ
ใช่อาเยอาเยจูเนียร์
ครับ
อันนั้นแหละ
อืม
ตอนนี้ผมก็ยิงโฆษณาให้เขาแล้วคนนี้
อ่านี่คือเรียกว่าได้ใช้ความรู้อ่าในรุ่นอีกระดับหนึ่งเนาะอ่ามีการเดี๋ยววันเสาร์นี้นะฮะก็จะมีรุ่นอ่าเลเวลสองแล้วรุ่น advance นะที่อาจารย์จะมาติวเข้มว่าจะปั้นให้ทีมงานเราแจ้งเกิดได้อย่างไรเนาะทีนี้คุณแดงก็ได้เริ่มทำแล้วนะครับสุดยอดมากเลยครับ
แล้วก็มีมี
อืม
ก็คืออีกอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นเคล็ดลับสำหรับผมเนาะก็คือเราโพสต์ในสถานะนะ
ครับ
ก็จะทำให้คนเข้ามาเหมือนกัน
โอ้
สถานะเขาจะเห็น ครับเขาจะบอกว่าอ้าวมีประชุมเหรอฉันสนใจอ่าสนใจคุณ
เออ
อ่าผมก็บอกว่าอ่างั้นคุณฝากชื่อและเบอร์โทรไว้ผมจะได้บันทึกไว้เพื่อ อ่าได้รับลิงก์
ดีมากดีมากดีมากครับ
ประมาณนี้
ครับแม่
ก็มีก็มี
ถือว่ามีครับทุกคนฟังไว้นะครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงนะฮะปิดมาแล้วสิบห้าฟอลลุ่มข้างล่างมีเยอะแยะตรงนี้นะครับทีมงานมากมายกับกองตรงนี้ครับคุณแดงครับโอ้โห
ก็มี
คุณแดงครับ ผมรู้สึกประทับใจมากเลยนะฮะจากภาษาที่ธรรมดาผมรู้ออนไลน์ก็ไม่เท่าไหร่แต่กลับมาทำธุรกิจ international ได้แบบนี้นะรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ครับ
ก็ ผมรู้สึกว่ามัน คือคือเครื่องมือการหาเงินเนาะ อย่างผมมีรถเกี่ยวมันก็เป็นเครื่องมือที่หาเงินเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็
เออ
เอ่อการบินโดรนเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือการทำนาก็เป็นเครื่องมือทุกอย่างมันเป็นเครื่องมือหาเงินหมดแหละ
อืม โอ้ใช่เลย
แต่เราลืมสิ่ง แต่เราลืมสิ่งใกล้ตัวที่มันก็หาเงินได้
ครับ
นั่นคือโทรศัพท์ แล้วก็อินเทอร์เน็ต
อืม อืมครับ
อันนี้ผมก็เลยเออ มันเป็นอะไรที่อยู่ใกล้ตัวน่ะ
ครับ
นะ ก็สามารถที่จะสร้างเงินได้และมันก็สร้างได้จริงๆอยู่อีกซีกโลกหนึ่งสามารถทำเงินได้โดยที่ผ่านระบบ
อืม อ้าว
นี่คือ
ครับ
ผมผม ผมก็เลยมั่นใจว่าผมต้องสำเร็จแน่นอนผมก็ตั้งเป้าว่า เอ่อ จะมีสิบสายงานที่ไนจีเรียก็คือแต่ละประเทศเนี่ยผมจะเน้นว่าสิบสายงานสิบสายงานไว้
โอ้เรียกว่ามีมีแผนแล้วเรียบร้อยแล้วคือเป้าหมายคือสิบสายงานทุกประเทศเลยใช่ไหมใช่
เดี๋ยวจบที่ ใช่ที่ที่เอฟเอสไปก็คือเราจะ
โอ้โห ครับ
ทำสิบสายงานเดี๋ยว
อืม
ตรงนี้ถ้าผมสำเร็จผู้นำสิบคนมี frontline ลงไปลึก ผมก็จะ ย้อนมา อ่าแถวรอบๆบ้านเรา
ครับอืม
อาจจะเป็นที่กัมพูชากับลาวอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย
ยอดเยี่ยมครับ ครับอืมแหม
ก็จะใช้ประสบการณ์ตรงนี้มาทำกับ
ก็
ประเทศต่าง
ครับแล้วได้ใช้ข้อมูลตรงนี้นะฮะย้อนสอนกลับมาชวนเพื่อนๆคนไทยหรือทีมคนไทยด้วยด้วยไหมครับตอนนี้
ก็มีครับตอนนี้เริ่มที่จะ เอ่อลูกทีมเก่าๆ ก็นี่ก็นัดกันอยู่ว่าจะมาสอนเรื่องออนไลน์ก็
ครับ
คือมันมันมีความตื่นเต้นตรงที่เราสามารถทำได้
อืม อืม
มันก็เขาก็คงจะคิดว่าไม่น่ายากจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากหรอกมันอยู่ที่เราตั้งใจ
<laughs> แต่หลายคนเขาก็กังวลใจนะคุณแดงครับเว้ยอายุเยอะแล้วไม่ไม่เก่งออนไลน์จะไหวไหมอ่ะนะครับคุณแดงจะให้ความมั่นใจเขายังไงดีให้เนี่ย
<laughs> ผมก็ห้าสิบห้าแล้วนะ
แล้ว
<laughs>
ทุกท่านครับนี่คือคุณแดงดอลลาร์นะห้าห้าแล้วนะฮะไม่เก่งออนไลน์ไม่เก่งภาษาแต่ยังทำได้โอ้สุดยอดจริงกดสี่ห้าสี่ห้าให้กับคุณแดงหน่อยนะเนี่ย
ก็โอเค
<laughs> เดี๋ยวจะคุณแดงฝากข้อคิดสุดท้ายให้กับเพื่อนๆหน่อยครับเชิญครับ
ก็ จริงๆมันมันไม่มีอะไรยากเลยนะถ้าในความคิดผมนะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาก้าวไปกับอ่ายุคของมันเนาะ เราก็ต้องเราก็ต้อง เรียกอะไรติดตามวิวัฒนาการของเทคโนโลยีไปเรื่อยๆอย่างอย่างปัจจุบันเนี่ยการที่ทำออนไลน์เนี่ยมันสามารถสร้างเงินได้มีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่เก่งกับเราเนี่ยมันสามารถเป็นเขาเรียกอะไรอายุน้อยร้อยล้านเยอะมากแต่เราเนี่ยคือเหมือนแบบ ถ้าจริงๆแล้ว มันยังเป็น อะไรที่เราไม่คุ้นเคยเนาะแต่ก็เรียนรู้ได้ครับ ผมก็พยายามตอนนี้ก็จะหาคือเราขาดในสิ่งที่เราเรียนรู้นี้พวกเด็กรุ่นใหม่เนี่ย มันจะเก่งอย่างนี้ ก็ พยายามหาเด็กรุ่นใหม่ที่มาทำงานผมก็ได้ลูกชายด้วย ส่วนหนึ่งก็คือลูกชาย
อืมครับ
ครับ อย่างพวกการติดตั้งค่าแอดอะไรเงี้ยเขาเขาทำได้ตอนนี้ก็
อืม
เริ่มให้อ่า ยิง ad ไปไนจีเรียเหมือนกันก็มีคนเข้ามาอยู่แต่เด็กมันก็จะสอนยากหน่อยเนาะเพราะว่าเขาขอเงินพ่อแม่ง่ายกว่า
ครับ
แต่ก็ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน หนูก็ ลองดูลองดูว่ามันทำได้ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้ฝึกภาษาด้วยเพราะเขารู้ภาษามากกว่าเรา
ครับ
ภาษาอังกฤษเขาสามารถคุยได้การตอบโต้อะไรเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะดีกว่าเรา
อืม
ก็ ก็มีตอนนี้ก็มีเข้ามาประมาณยี่สิบกว่าคนแล้วมั้งที่เอ่อเข้ามาทักแชทเขานะ
โอ้มาทั้งน้องน้องน้องอะเนาะมาทั้งผู้ชายนะครับใช่ไหมครับ
ก็
โอเคเลยครับ
น้องภูมิน้องภูมิลูกชาย
น้องโอมนะ
ก็
เรียกว่าหนุ่มหล่อมากเลยน้องโอมนะครับไม่ธรรมดานะครับ
ก็
<laughs> ได้เชื้อคุณพ่อคุณแม่ไปดีมากๆเลยนะนี่
ครับ ก็ ก็มันมีอยู่สองอย่างทางเลือกอะ
<laughs> ครับ
จะทำอยู่ในห้องแอร์หรือจะไปกลางแดดกับพ่อ
อ่า เออ รู้ว่าไงรู้ว่าไง
อะ ก็จะอยู่ห้องแอร์ถ้าถ้าไม่ทำอันนี้ก็คือไปบินโดรนโอเคได้ตังค์เหมือนกันแต่ว่ามันจะร้อน
น้องไง เออ
แต่อันนี้คือตอบอยู่ในห้องแอร์
ครับ อืม
ทำงานง่ายๆ ก็เขาก็เลือกอันนี้
อืม
แล้วพอดีก็จะต้องไปเรียนต่อเนาะ
ครับ
ก็ประมาณเนี่ยพฤษภานี้น่าจะรู้แล้วแหละว่าไปโรงเรียนไหนไปมหาลัยอะไร
อืม ผมหมายถึงว่าตอนนี้ลูกม หก เข้าปีหนึ่งป่ะหรือไงฮะเข้ามหาลัยนะครับ
ครับจบม หก แล้ว
อ๋อจะบอกแล้วกำลังจะรออยู่ว่าจะเข้ามหาลัยที่ที่ไหนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
ก็คือ
โอเคเยี่ยมเลยครับ
ตอนนี้รอคะแนนอ่าจากอะไรส่วนกลางเนาะแล้วก็ไปยื่นกับ
ครับ
ยื่นกับมหาลัย ว่าจะไปอันไหน
อืม อ่าแหมก็น่าดีใจนะเรียกว่าลูกชายก็โตทันใช้นะคุณแดงครับ <laughs> โอเคเลยครับทุกท่านครับนี่คือคุณแดงดอนลานหรือคุณชื่อจริงสมชายโสภานะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างแห่งความสำเร็จของเรานะครับเอาละครับขออนุญาตคุณแดงสุดท้ายนะฮะฝากข้อคิดให้กับเพื่อนสักนิดหนึ่งนะนะครับคงต้องอ่ารับมาตรงนี้ได้แหละนะครับ
ครับก็ อย่ากลัวครับ ทำ ต้องลงมือทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมแหละ
นี
ไม่มีอะไรมากครับ
่ ลงมือทำ
ผมก็จะ
ที่ไม่พร้อมเนี่ยโอ้โหนี่คมมากนะครับทุกคนครับ ครับ
ครับเพราะว่า จริงๆแล้วมันไม่มีใครพร้อมหรอกภาษาไม่พร้อมเงินไม่พร้อมแต่ถ้ารอพร้อม เราจะทำไปทำไม
เออ
<chuckles>
<laughs> ว่าไงล่ะทุกคนครับ
ก็ ครับผม
<laughs> นะฮะ
ก็ฝากไว้ ทำ
ครับ
ทั้งๆที่กลัว
ทำทั้งทั้งที่กลัว
ไม่มีอะไรยากครับ
ทำทั้งทั้งที่ไม่พร้อมใช่ไหมครับโอ้โห
ใช่
ผมมาเลยครับกดหมายเลขเก้าเก้าครับขอบคุณคุณสมชายโสภาคุณแดงนะครับคุณมากคุณแดงครับขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะยอดเยี่ยมมากเลยครับคุณแดงครับโอ้โห